สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้พามา อัปเดตอ้อยคั้นน้ำสายพันธุ์ใหม่ของไทยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นอ้อย นี่เป็นตอนนี้ยังใช้ชื่อว่าเป็น หมายเลข75นะครับ เป็นอ้อยเบอร์75นะครับ น่าจะเป็นชื่อในแลบนะครับ ชื่อในแลบที่เพาะพันธุ์ ที่มีการเพาะเชื้อเพาะเนื้อเยื่อนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ชื่อว่าเป็น อ้อยเบอร์75นะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับลำใหญ่ ลำใหญ่ยาวป้องยาวนะครับ แล้วก็สีเขียว ลำมันนะค่อนข้างเขียวอวบนะครับ แล้วก็โตไว <laughs> โตไวจริงๆโตไวมากเนี่ยอันนี้13 วันนะครับ13 วันจากการลงดินนะนับวันนี้ก็13 วันเพราะผมลงวันที่3 13 วัน เกิดทุกตาไหม มีตานี้ไม่เกิดนะมีท่อนนี้ไม่เกิดท่อนเดียวนอกนั้นเกิดหมด เกิดหมดเลยนะครับนี่มีตัวนี้ไม่เกิด น่าจะเป็นตาแก่ มี2ตานะที่ไม่เกิดนอกนั้นเกิดหมดเลย ประมาณนั้นนะครับเพราะมันตอนขนมามันมีตากระทบกันด้วย ประมาณ 3-4 ตา ประมาณนั้นนะครับ ตามันเลยเสียหายนะครับส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็น เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไป อันนี้เป็นอ้อยจิตรลดานะครับก็เป็นอ้อยคั้นน้ำเหมือนกัน นะครับ อ้อยจิตรลดามีมานานแล้วแหละครับแต่ว่า ไม่ได้ปลูกกันแพร่หลาย คนที่มีความรู้เรื่องอ้อยจิตรลดาเนี่ยก็รู้จักกับผมนะก็ให้ข้อมูลว่าที่อุดรนะเขาปลูกกันเยอะนะ ที่จังหวัดอุดรอำเภออะไรผมจำไม่ได้ละปลูกกันเป็น ไร่ๆเลยนะครับ คั้นน้ำนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำ อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำที่มีมานานแล้ว ทำน้ำตาลทำอะไรได้ด้วยนั่นแหละนะฟังชื่อคุ้นๆไหมจิตรลดานะลองไป search Google ดูเองนะครับเจอเลยแหละครับ search Google คำว่าอ้อยจิตรลดาเนี่ยคือเจอข้อมูลเลยไปศึกษาเองนะครับ เพราะว่าผมไม่อยาก คำว่าจิตรลดา <laughs> มันหมิ่นเหม่มันหมิ่นเหม่นะประมาณนั้นแหละน่าจะเคยได้ยินนะคำนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ ไอ้เบอร์75เนี่ย search ผมไม่รู้ว่าจะเจอไหมแต่ search ข้อมูลใน Google นะครับแต่ว่า เป็นอ้อยคั้นน้ำที่กำลังจะมีชื่อนะที่กำลังจะมีชื่อเรียกแล้ว ใกล้จะมีชื่อเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็จะมีชื่อแล้วแต่ตอนนี้ ก็คือคนที่เขามีท่อนพันธุ์ครับก็ได้แบ่งปันผมมานะครับ ก็พอสมควรอยู่ นะครับ พี่ สวนสบายดี Channel อยากได้อยู่เดี๋ยวส่งไปเป็นต้นให้แกเลยดีกว่าเดี๋ยวให้มันโตนี่แข็งแรงกว่านี้สักนิดหนึ่งเดี๋ยว หาต้นงามๆส่งไปให้แก สัก2ต้นส่งให้พี่แกสัก2ต้นสวนสบายดี Channel นะครับแกอยากได้ก็บอกแกอยากได้ ได้เลยได้เลยไม่มีปัญหานะครับ ปลูกไว้นะ เฮ้ยผลมาแล้วครับ ไม่ทันแล้ว ผลมาแล้วไปดีกว่า อัปเดตประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวว่าจะไปอัปเดตอ้อยสวยงามผมนะ ตูนอ้อยสวยงาม ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วกลับบ้านดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ